คุณขยับซ้ายหน่อยสิ
ทำไมอะคะ
หัวใจของเราจะได้ตรงกันไง กลัวโทรศัพท์ระเบิดจังอะ
ทำไมอะคะ
ก็มันอัดแน่นไปด้วยความรักไง เฮ้ยพึ่ง
อะไร พึ่งเพออะไร ฉันไม่กลัวหรอก
พึ่งจริงๆ
พอเหอะ ก็บอกแล้วไงว่าไม่กลัว
พึ่งรู้ตัวว่ารักเธอ หันอีกข้างมาไม่ได้เหรอ
ทำไมอ่ะ
ก็เราไม่อยากรักเธอข้างเดียวไง เธอเห็นอะไรบางๆหรือเปล่า
อะไรหรอ
สายใยที่เชื่อมระหว่างเราสองคนเอาไว้ด้วยกันไง ทำไงดีอะเราตาบอดสีอะ
โห จริงอ่ะ แน่ใจเหรอ
แน่ใจดิ ก็เราเห็นโลกเป็นสีชมพูอะง่ารักของเธออยู่ที่ไหน
แล้วมันทำไมล่ะ
จงออกมามอบตัวกับเราเสียด้วยดี เพราะตอนนี้ความคิดถึงล้อมไว้หมดแล้ว
เล่นซะ
บ้านคุณไฟดับหรือเปล่าอะ
ไม่ดับ
ไฟดับนะผมอยู่ได้ แต่ถ้าขาดคุณไปผมอยู่ไม่ได้หรอก